คุณพ่อให้เอามาปล่อยนะคะ ก็รับเงินกลับบ้านสิคะนี่ก็คือเหรียญพยศเนื้อเงินนะคะ สร้างเพียง หนึ่งพัน องค์นะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ ดาก็เพิ่งได้เช่ามาสดๆร้อนๆเลยองค์เนี้ยสวยหมดเลย ติดตรงเดียว ติดตรง หน้าผากเขาจะมีการโดนมาจากเอ่อเริ่มแรกเนี่ยนิดนึงนอกนั้นคือผิวเดิม จมูกโด่งนะคะ เดี๋ยวพี่พี เอฟ ซี ลองเข้ามาชมค่ะพระแท้หน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าผากเนี่ยเขาจะมีโดนนิดนึง แต่จมูกถือว่าโด่ง จุดจ่ายตังค์นะคะ ดาบอกเสมอเลยว่าคอ ด้านขวามือเราเนี่ย เห็นไหมคะ จะมีหนึ่งเม็ดนะคะ แบบนี้ แท้ดูง่ายแล้วก็จะมีดาวอยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะ ดาวจะอยู่ตรงนี้ ด้านหลัง จะเป็นรูปใบพยศนะคะ ด้านบนขอบหูเหรียญจะมีรอยตะไบเก็บงาน ขอบเหรียญ แบบนี้นะคะ แท้ดูง่ายมากๆองค์นี้